อ่ะโอเคครับ ต่อมาครับข้อที่เก้าอ่ะข้อที่เก้า ข้อที่เก้าเป็นเรื่องลำดับเลอะไรครับ เลขาคณิตเลขาคณิตอยู่ในเรื่องอนุกรม อนุกรมอยู่ในมอะไรครับน้องมห้ากับมอะไรครับมหกอ่ะมสี่ใครยังไม่เคยเรียนไม่เป็นไรโจทย์ครับ ถ้าเป็นลำดับอนุกรมจำไว้ ลำดับนี้เขาเรียกว่าลำดับ infinity infinity เขาเรียกว่าอนันต์ทุกคนโจทย์ครับอนันต์ เจอคำว่า infinity จดไปเลยว่าอนันต์ อนันต์แปลว่าอะไร อนันต์ก็คือไปแบบจำกัดหรือไปแบบไม่จำกัดดังๆไม่จำกัดเขียนตามครับ เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม บวกไปเรื่อยๆอ่ะจดไว้ เขาเรียกอันนี้ว่าอนันต์ จาก เอ หนึ่ง ไป เอ สอง ถ้าเป็นเลขาคณิตเขาจะคูณด้วย R พี่ขอเรียกตัวนี้ว่า อาร์ หนึ่ง อ่ะขอเรียกว่า อาร์ หนึ่ง จาก เอ สอง ไป เอ สาม ก็เรียกว่า R พี่ขอเรียกว่า อาร์ หนึ่ง ทั้งหมดจะเป็น อาร์ หนึ่ง เหมือนกันหมด เราเรียกอันนี้ว่าลำดับอนันต์ มีสูตรลัดเอาไหมครับ เอาครับจดสูตรลัดครับลำดับอนันต์มีสูตรว่า เอ หนึ่ง ส่วนได้หนึ่งลบ อาร์ หนึ่ง ครับเขียนไปเลยครับ ใครไม่รู้สูตรนี้เสียดายนะครับจดสูตรครับ เอ หนึ่ง ครับส่วนหนึ่งลบ อาร์ หนึ่ง อ่าจดสูตรเลยครับลำดับนี้เรียกลำดับอนันต์ ทำไมอนันต์ครับเพราะมันมีคำว่า in อะไรครับน้อง infinity จำไว้เลย infinity คืออนันต์ สูตรลัดว่ายังไงครับท่องดังๆครับ A อะไรครับดังๆครับ A อะไรครับ เอ หนึ่ง ส่วนได้หนึ่งลบอะไรครับ อาร์ หนึ่ง จดแค่นี้พอ อ่ะมีข่าวดีมาบอกเงยหน้า โจทย์ให้ เอ หนึ่ง มายังโจทย์ให้ เอ หนึ่ง มายัง ให้มาแล้วเท่าไหร่ หนึ่งอ่ะเพราะฉะนั้นแทนเลยครับ เอ หนึ่ง ตัวนี้คือหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนหนึ่งลบ อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ยังไม่รู้ไม่เป็นไรติดไว้ก่อน นี่ ออกทุกปีสูตรนี้ออกทุกปี